อาวุธที่เหมาะสมจากผลการแข่งขันในครึ่งแรกของฤดูกาล 2023 มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับว่าเด็กหนุ่มจากแคมป์ VR46 อย่างมาโก้เบเซคีนั้นอาจจะมีลุ้นแชมป์โลกนะครับในปลายฤดูกาล 2023 โดยรถที่มาโก้ใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล 2023 นั้น มันเป็นรถสเปคที่เก่าแล้วนะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่า แต่หากว่ามองในมุมที่ดีนั้น มันคือรถที่ผ่านการพัฒนามาอย่างสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนอกจากเป็นรถที่ผ่านการพัฒนามาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มันยังใช้สามารถต่อสู้กับการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ได้ดีอีกด้วยนะครับ และการการันตีนั้นผลงานของมาโก้เบเซคีนั้นยังดีกว่าน้องชายของวาเลนติโน รอสซี่เสียอีกนะครับในบางสนาม และจากการรายงานสำนักข่าวต่างประเทศนั้น ยังเปิดเผยนะครับว่าทางมาโก้เบเซคีนั้นยังร้องขอทางจีจี้ดาลิงยานะครับยอดบอสจากทีมดูคาติ ให้สนับสนุนรถลงทำการแข่งขันในรายการ MotoGP ในฤดูกาล 2024 ในเงื่อนไขกับรถที่เป็นสเปคแบบเดียวกับทีมโรงงานนะครับ รวมไปถึงการ support แบบนักแข่งทีมโรงงาน และมากไปกว่านั้นนะครับมาโก้เบเซคีนั้นยังอยากที่จะเซ็นสัญญาแบบฉบับในของนักแข่งทีมโรงงานและทีมรองของดูคาติอีกด้วยนะครับ ซึ่งในมุมมองของผมเองก็มองว่าถ้าหากว่าเบเซคีนั้นยังทำผลงานได้ดีแบบนี้ และรักษาระดับผลงานได้แบบนี้เอาไว้ตลอดได้นะครับ แน่นอนครับ การร้องขอเพียงแค่เท่านี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับทีมงานของดูคาติ และนอกจากนี้นะครับมาโก้เบเชกี้นั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่าผมได้มีการร้องขอไปถึงจีจี้ดาลิงยาครับสำหรับรถที่ผมนั้นจะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล 2024 และผมก็ยังอยากที่จะได้รถสเปคเดียวกันกับที่ฟรานเชสโกบัญญาและเอเนียบาสตินินีซึ่งเป็นนักแข่งของทีมโรงงานของดูคาตินั้นใช้ลงทำการแข่งขันครับ และรวมไปถึงผมนั้นอยากจะเซ็นสัญญาฉบับเดียวกันกับนักแข่งทีมโรงงานและทีมรองอีกด้วยครับ มาโก้นั้นก็มองไปถึงมุมนะครับการ support แบบ Full Factory นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามาโก้นั้นใช้รถสเปคที่มันล้าสมัยไปแล้วนะครับสำหรับรถของดูคาตินะครับ และผมก็หวังว่าทีมงานดูคาตินั้นจะสนับสนุนผมและรักษาเก้าอี้ของผมเอาไว้กับทีมมูนี่46และถ้าหากว่าทีมโรงงานนั้นจะปฏิเสธคำร้องขอของผม ผมคงต้องเข้าไปคุยกับทีมรองของดูคาติหรือว่าทีมพรามักครับ และทั้งหมดที่ผมนั้นกล่าวมา ผมไม่ได้คิดไปเองนะครับ จากผลงานที่ผมทำได้ ผมก็สามารถเข้าไปลุ้นแชมป์โลกได้นะครับในปลายซีซั่นและหลังต่อจากนี้ผมคงต้องมารอลุ้นนะครับว่าทีมงานของดูคาติและบอร์ดผู้บริหารของดูคาติจะหันมาสนับสนุนผมหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมียี่ห้อรถที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ แต่รถแข่งของดูคาติที่ผมใช้ในสนามมันยังขาดอะไรอีกหลายอย่างครับ ที่จะทำให้ผลงานของผมนั้นมันดีกว่าที่เป็นอยู่ครับ แต่ตอนนี้ผมคงต้องสู้เท่าที่ผมมีไปก่อนครับ และผมก็มั่นใจนะครับว่าผมจะทำได้ เพราะตลอดครึ่งแรกของฤดูกาลผมยังทำได้เลยครับ เอาละครับ เป็นกำลังใจให้มาโก้เบเชกี้นะครับไปลุ้นแชมป์โลกในปลายซีซั่น 2023 กับฟรานเชสโก บัญญาหรือว่าจอเก้มาติน หรือแบรดบินเดอร์หรือแจ็คมิลเลอร์นะครับ การแข่งขันในรายการ MotoGP น่าจะมีสีสันมากกว่านี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ